ก็เขาบอกว่าบนยอดเขาก็เจดีย์ อยู่ที่เขาสนามชัย
สวัสดีครับ STYLE HUAHINOnair ครับ นี่พามา เที่ยวครับบนเขาสนามชัยนะครับ มีจุดชมวิวอยู่ ดูหน่อยครับ เส้นทาง ข้างทางช่วงนี้มันเป็นช่วงเย็นหน่อยนะครับจะมืดๆหน่อย เลิกงานแล้วก็ผมมาเลย นะครับ ทางเดินดีนะครับ ทางเดินดี มีป้าย คำฝัน
อุ้ย
ได้ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวไปดู วิวกันครับ นี่ครับ
เนี่ย
ตามทาง
คือต้องไปทางไหน
เขาสนามชัยนี้อยู่ อำเภอหัวหินนะครับ ห่างจากตัวอำเภอหัวหินลงมาทางใต้นิดเดียวเองนะ นิดเดียว เลย ส่วนน้ำวานานาวามานิดเดียว
เห็นวิวแล้ว
ฮะ
เห็นวิวแล้ว ยังไง
มีป้าย เตือน คำขวัญ เตือนคำสอน เยอะเลย สองข้างทาง ร่มรื่นนะครับ สองข้างทางนี้ ร่มรื่นมาก สมบูรณ์นะ มีเวลาเท่าไหร่เนี่ย 5:35นี่ เย็นมากเลยอ่ะ อากาศเย็น นี่เราขึ้นมาถึง ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเห็นทะเลนะ
โอ้โห
เขาตะเกียบ ฝั่งนู้นก็ ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ โอ้มีห้องน้ำด้วย
ตก
เยี่ยมเลย
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้มีห้องน้ำสะอาดเลยอ่ะ
ห้องน้ำไหมเนี่ยเชื้อรา
ดี
ห้องน้ำไหมเชื้อรา ไม่กล้าเห็นอะไรเลย
ทางดีนะ เพื่อนๆมาเที่ยวนี่มั้ง เดินขึ้นมาไหว้พระ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
มาเที่ยวได้ โอ้ยนู่นนะครับ ที่ตะวันออกอุ้ยสวยอ่ะ นู่นนะครับ นี่เขาตะเกียบเหมือนกันเลยนะนี่เขาตะเกียบ ตรงเขานู่นเป็น วัดเขาตะเกียบ โอ้ยหอบ นะครับ นู่นเขา เรดาร์ มีไฟกระพริบไม่ใช่เขาเรดาร์เขาเรียกอะไรนะมีไฟกระพริบไปตรงข้างบนนะครับ เขาตะเกียบสูงสุดเลย โอ้ สวยอ่ะ ทางดีด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ทางนู้นเป็นทิศตะวันตก ดู นู่นนะครับยัง ดูทิศที่นี่กันเดี๋ยวเดินไปทางนู้นเดี๋ยวค่อยดูกัน นู่นนะครับ นะ ตรงนี้สวย สวยอ่ะ
เป็นหินไง
มีป้ายบอกให้ถอดรองเท้าไว้ที่นี่ครับ
อุ้ย
ทำที่จอดไว้อย่างดีเลย
เขาให้ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ
นั่นคือป้าย
เนี่ย
ทางดีอะครับ
ทางเดินดีมากอ่ะ
ดูครับ
ทางเดินดีอ่ะ
ผม
เชื้อโรคเข้าพยาธิไข่เท้า เราก็มาเช็ดเท้า
ครับ ทิศตะวันตกหัวต้น นี่ต้นโพ ทางดีมากเลยครับ เกือบถึงแล้ว นี่ป้าย เจดีย์ ปล่อยมา สวยนะครับ นี่คือ เจดีย์ นะครับ สวยครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนี่นะครับ เขาตะเกียบ ตรงนู้นนะครับเขาตะเกียบ แต่ตรงนี้วัดเขาไกรลาศ นี่ นบนนี่ ตรงนู้นนู่นตรงนู้นนะครับแล้วตรงนู้นไหนนะครับตรงนู้น นู่นวัดเขาตะเกียบ อันนี้วัดเขาสนามชัย นี่ครับ โอ้โหธงใหญ่ อันนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ที่ผมผ่านนั่นนี่ นี่ครับทิศตะวันตก นู่นเป็นวัด พุทธโย ธงใหญ่มาก อันนี้เป็น หมู่บ้านอะไร บัญญัน นี่นะครับโอ้สวย นู่นนะครับ อุทยานราชภักดิ์นู่น อุทยานราชภักดิ์อยู่นู่นนู่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นนะครับอุทยานราชภักดิ์ไกลเลยครับ นี่ครับเป็นไงครับ สวยครับเจดีย์อะ วิวก็สวยด้วยครับ ดูนะครับ นะ นู่นธง สวยอ่ะ
เฮ้ยเห็นอุทยานราชภัฏแล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองไปดูฝั่งทางนู้นบ้าง อ๋อ ตรงนี้ก็มี แผง
นู่นเห็นไหม
กั้นเลยนะครับ กันตก เดี๋ยวอยู่เหมือนกันข้างล่าง ถนน โอ้ธง ว่าจริงธงใหญ่ ตรงนี้ โอ้ มีเหรียญด้วย เป็น รอยพระพุทธบาทครับ
หนูหยอดเหรียญ5 บาทโยนลงไปในพุทธรอยพระบาท
เดี๋ยว เราไปที่ ตรงนู้นมีที่ จุดชมวิว
เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันนะคะ
นี่ครับจุดชมโอ้ตรงนี้เห็นนู่นเลยครับไปถึงเขาเต่าเลย
เขาเต่าวิวไหนอะ
นู่นเกาะสิงโตเดี๋ยว
ที่เราไปเล่นน้ำอะ
นะครับนี่ นี่เกาะสิงโต นั่นเกาะอะไรเกาะหนูเกาะแม่เกาะสะเดา
อ๋อตรงนู้น
นู่นเขาเต่า
มีด้วย
เขาเต่านู้นนะครับ นู่นตรงนู้นสวนสน
น่ากลัวมากเลยนะคะ
สนามกอล์ฟสวนสน
ตรงพระสนาม
ฝั่งนี้ก็โอเคนะ
น่ากลัว
ราชภัฏ
น่ากลัวมากๆคือต้องระวัง อันนี้แม่น้ำอะ
บรรยากาศ ลมเย็นมากอ่ะ ลมเย็นนะ โอ้ลมเย็นสุดเลยครับ
ลมน่าจะได้ในกล้องน่าจะได้ยินเสียงลมแบบ
ครับ สายหัวหินออนแอร์ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ วัดเขาสนามชัยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ มาชมวิวได้จะชมวิว นะครับ ทิศตะวันตกก็จะเห็นนู่นนะครับ เห็นไปยันอุทยานราชภักดิ์ สวนสนเขาเต่า ทางทิศตะวันออกก็จะ เห็นนี่ครับ เขาตะเกียบ สวนสนหาดสวนสนหาดเขาเต่า เห็นเกาะสิงโตด้วย ครับ